เอามาดู
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อะไรเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมดูได้ไหม
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวหยิบเลย
มาดู คุณเมย์กันดีกว่านะครับเห็นว่าก็ตอนนี้เนี่ยก็มีสารวัตรโจ้เนี่ยเขาขึ้นบิลบอร์ดเซอร์ไพรส์เนี่ยนี่ข้างหลังนี้นะครับในงานวันเกิดของเธอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนช่วงงานวันเกิดที่ผ่านมาโอ้โหถ้าเกิดเป็นพี่ออนรู้สึกไง
ก็โอเคก็ปลื้มก็ปลื้มโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบก็โอเคปลื้มปริ่มแต่ถ้าไม่ชอบก็กลัวเบาๆ
สะดุ้งไหมแบบเฮ้ย ครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีใครมาเซอร์ไพรส์เธอในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็มีหลายเรื่องนะครับให้ต้องติดตามกันกับวันเกิดฉลองครบรอบ 34 ปีนะครับของซูชิเมืองไทยอย่างเมพิชชนาธิ์ครับที่ก็ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดนะครับภายใต้ธีมโอลิมปิกที่ก็มีเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการมากมายไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภาเมปณิตานะครับหรือว่าเมเฟื่องอารมณ์เนี่ยรวมถึงเป้ยปานวาดกระแตสุภักษรก็มาร่วม birthday กันอย่างคึกคักครับและอีกหนึ่งของขวัญชิ้นใหญ่จากอดีตหวานใจสารวัตรโจ้นะครับที่ก็เป็นที่แชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์เนี่ยที่ผ่านมานะครับก็คือป้ายบิลบอร์ดอวยพรวันเกิดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเลยพร้อมการโพสต์ขอโทษทุกเรื่องแย่ๆที่ผ่านมานะครับงานนี้สาวเจ้าของวันเกิดเนี่ยถึงกับเอ่ยปากว่าก็เป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ
อันนั้นคือเมย์ไม่รู้มาก่อน คือครั้งสุดท้ายที่เมย์คุยกับเขาคือเราทะเลาะกัน ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมย์บล็อกเบอร์เขา แล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย นานค่ะ ฉะนั้นก็เมย์คิดว่าเขาคงอยากจะ birthday เมย์แล้วไม่รู้จะติดต่อเมย์ยังไง แล้วก็เลยใช้วิธีนี้ ซึ่งก็ดีใจไหมก็ขอบคุณค่ะเมย์ก็ว่าทุกคนก็บอกว่าคงไม่มีใครมาบ้าทำอะไรให้เมย์แบบนี้อะไรเงี้ย มีคนส่งมาทางไลน์ก่อน ก็อึ้งนะ <laughs> คือถ้ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนเมย์ก็คงจะดีใจมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเมย์เห็นตั้งแต่ตอนเช้ากับข้อความที่เขาเขียนขอโทษอ่ะ อันนั้นคือดีใจที่สุด เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราเคยได้จากเขาอ่ะ เพราะว่าเราก็รอคำนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่เราทะเลาะกันหรือมีเรื่องอะไรเงี้ยเขามักจะโทษ คนอื่นตลอด เขาไม่เคยยอมรับความผิดของตัวเองเลยอะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งแรก ที่เราเห็น แล้วก็สังคมรับรู้ว่าเขาออกมายอมรับ หลังจากที่เห็นอะไรนี้ก็เลยลอง unblock ดู เขาก็เขาไม่ได้โทร แต่เขาก็ส่งข้อความมาว่าเขาแบบตั้งใจทำให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบยังรักยังรออยู่อะไรอย่างเงี้ยหายโกรธหายอยู่แล้ว แต่เรื่องที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือก็อย่างที่เห็นนะคะแป๊บเดียวพอเมย์แค่ลงเมื่อเช้าแค่ลงขอบคุณป้ายบิลบอร์ดเขาแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น อดีตเก่าๆของเขาก็ยังไม่อยากจบอ่ะก็ให้คนมาเขียน Facebook แบบ กล่าวหาเราอะไรอย่างเงี้ยกล่าวหาว่าคนนี้ต้องซื้อให้ตรงนี้ต้องซื้อให้คือมันไม่ถูกต้องจะดำเนินคดีแล้วก็เท่าที่เช็คมาเขาไม่ได้อายุน้อยแล้วอ่ะ30กว่าแล้วแล้วก็เรียนก็สูง กำลังจะเป็นตำรวจด้วยอะไรเงี้ยแต่กำลังเช็คอยู่เหมือนจะมี2คนนะคะคนนึงชื่อแตงกับอีกคนนึงที่ชื่ออีฟ ที่เป็นเพื่อนสนิทของอดีตเขาอะไรเงี้ยก็ คือเราไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ย ก็จะไม่ให้อภัยเหมือนคนก่อนๆแล้วเพราะว่าคนก่อนๆเนี่ยเขามาขอโทษอ่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอดีตหวานใจค่ะอย่างคุณปาล์มนะคะที่มาร่วมฉลองวันเกิดในชุดเทควันโดก็ได้ถือเค้กก้อนโตมาเซอร์ไพรส์ซูชิเมืองไทยพร้อมกับเขียนการ์ดอวยพรแล้วก็มอบของขวัญให้ด้วยค่ะ
ให้การ์ดแล้วก็เหมือนเป็นตุ๊กตาลิงอะไรของเขาไม่รู้เขาแบบมันเป็นลิงที่แบบจะขจัดความชั่วร้ายออกไปจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยชอบหมดอะค่ะใครให้อะไรก็ชอบหมดเพราะถือว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
เขาอวยพรยังไงบ้างครับพี่เมย์
ในการ์ด เขียนว่าก็นั่นแหละเขาจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไป เรารู้ว่ามีคนเชียร์เยอะเรารักกันจริงๆเรามีความรู้สึกดีๆให้กันจริงๆแต่เราคุยกันหลายครั้งแล้วว่าในเรื่องของอนาคตว่ามันคงเป็นไปได้ยากตัวเขาไม่พร้อมแล้วเขาก็ไม่อยากโกหกเราแล้วตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรอจนกว่าเขาจะพร้อมได้กี่ปีเพราะเขาเองเขาก็บอกว่า5ปีเขาก็ยังตอบไม่ได้เลยแต่ก่อนไม่อยากแต่งงานมากนะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้สึกไม่สนุกกับชีวิตแล้วไม่มีความสุขกับชีวิตบางทีการแต่งงานก็ไม่ใช่การตอบโจทย์แล้ว
สำหรับของขวัญวันเกิดครบรอบ 34 ปีที่จะซื้อให้ตัวเองนะคะซูชิเมืองไทยเผยว่าอาจจะซื้อรถคันใหม่ให้เป็นของขวัญตัวเองแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ารุ่นไหนดีส่วนงบนะคะก็ยังไม่กำหนดค่ะแต่ก็คงเอาตามกำลังที่มีนะคะ
คืออย่างที่เมื่อกี้ได้คุยกันแล้วว่าถ้าเกิดแบบ เขามาเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหตกใจเหมือนกัน
คือถ้าอย่างที่บอกไงถ้าเกิดเป็นคนที่เราชอบคนที่เรารู้สึกดีๆด้วยเนี่ยเราก็คงจะโอ๊ยตายเราน่ารักจังเลยยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนที่เคยทำไม่ดีกับเราหรือว่ามีเรื่องมีราวกับเราทำให้เราก็จะเริ่มหวาดนิดๆนะ
อืม เอออะไรอะอะไรเงี้ยเอออะไรอะอะไรเงี้ย
อุ๊ยเป็นอะไรเป้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาดักทำอะไรเราเป้าอะไร
ครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ